จุดได้ หกสองหกจ้า
โอ้หกสองหก
เข้าเต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย
บ่ได้หลาย ตามสัจจะวาจา ปู่ก็ได้มาหาปู่อีกแล้ว
อืม โชคดีงวดที่แล้วจุดธูปได้
ไว้มาด้วยหน่อย
หกสองหกเต็มเต็มนะครับ แต่บูชาไปจุดที่บ้านวันนี้จุดที่นี่ครับ
อ่านอยู่นี่
โอ้นี่นี่นี่ท่านผู้ชม
เมียน
นี่คือเลขที่จุดงวดที่แล้วนะครับ ไปจุดที่บ้านนะครับ จุดธูป งวดที่แล้วตรงมากเลยนะครับท่านผู้ชม อ่าตัวสุดท้ายเป็นเลขสี่นะครับ
สี่ครับผมอ่า
เก้าเจ็ดสี่นะครับท่านผู้ชมเป็นธูปของคนดวงเฮงนะครับ
ก็เป็นทูปของคุณแม่
ที่จุดงวดที่แล้ว
เนาะงวดที่แล้ว
อ้าวผุ
ได้
ผุอีกแล้ว แตกอีกแล้ว
แตกเลยแตกออกเลยทีนี้
เออหลดสวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น๊อตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นปู่อนันตนาคราชกับแม่ย่าอุสาวดีนะครับ วันนี้ คนมาเยอะนะครับท่านผู้ชม มากันเรื่อยๆ มาทางนี้ก็เป็นปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา แล้วเข้ามา เมื่อสักครู่เห็นถือพานมา โอ้ยพานสวยๆ
หาหาเขา อันนี้ค่ะ ได้ประมาณ
พานสวยๆนี่มาจากไหนเนาะครับ
ขอนแก่นจ้าบขสสาม
ขอนแก่น โอ้โชคดีเหรอครับ ได้เยอะไหม
อันเอาธูปปู่ไป
โอ้
จุดได้ หกสองหกจ้า
โอ้หกสองหก
เข้าเต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย
บ่ได้หลาย เพราะว่าบ่คิดว่ามันสิออก
จักแสนครับ
บ่บ่บอกราคาอยากอายคน
<laughs> โอ้เต็มเต็มเลยนะครับหกสองหก
บ่ราคาบ่ได้ หกสองหก
โอ้ครับ
วางลง
นี่
แม่เพิ่นไม่ขอเปิด
แสดง
มามา
ไม่ไม่ขอเปิดเผยจำนวนนะครับ
เผยนะครับ
แต่ว่าโชคดีจากเลขธูปนะครับ
โอ้ตรงเลยเนาะ
ตอนแรกทีมงานเพิ่นว่าสิมา
อืม อืม
เพิ่นบ่ได้มาก็ได้ได้พาน้องมาคือเก่าเขาบ่ว่าง
ครับ
แต่จ๋าว่าจ๋าต้องมา
ทีมงานนี่คือได้กันทุกคนเลยไหมครับ
บ่ค่ะ ทีมงานมีสองสามคนนี่ล่ะ
<laughs> โอ้ครับสองสาวคนนี้
ทีมงานอื่นกันบ่ถึงกับบ่ได้ของเพิ่น
ครับ
เงินเทวดานะคะ
นี่เงินเทวดาครับ
จ้ะ
นี่รูปพานสวย
เฮ็ดเองค่ะ
เฮ็ดเอง
จ้ะ
ทำเองกับมือ
บูชาธูปปู่ไปนะทุกคนเข้าเต็มเต็มเลย
บูชาธูปปู่ไปนะครับ เข้าเต็มเต็มหกสองหกครับ
หกสองหก
หกสองหกเป็นเหตุ
อืมหกสองหกเป็นเหตุสังเกตได้
หกสองหกเป็นเหตุก็เลยต้องมา
แต่ว่ามื้อนี้ว่าสิรับให้ปู่เด้
โอ้ล่ำพร้อมบอกครับ
เอาอันนั้นมาให้แน่เปิดเพลง
เอาอย่าง โอ้ลำชุดนี้เลยแม่นบอกครับโอ้ดีเลยครับ
เปิดเพลงปู่องค์ดำ แม่น
ลำแบบธรรมชาติ
ใช่แต่
ดำธรรมชาติ
นะครับ
แล้วก่อนมานี่คุณแม่ฝันอะไรไหมครับ
บ่ค่ะแม่บ่ค่อยฝันเพราะว่า จิตของเรามันบ่ฝันเห็นพ่อใหญ่
อืมครับ
แล้ววันนี้นี่จะจุดธูปจุดอะไรไหมครับ
อืม แต่ว่าคันสิจุดธูปว่าง่ายซะ
เอาไปจุดที่บ้านบอกครับ
แม่นไปจุดอยู่บ้าน
อืมจะเอาไปจุดที่บ้าน
แต่ว่าคันจุดอยู่นี่ก็ได้
อืม
อ่าจุดที่นี่
ครับขอจุด
เออ
เลยครับจุด
อยู่นี่เลยผมจะได้
จุดอยู่นี่
นี่เลยเนาะครับ
ถ่ายด้วย
แม่นมื้อนั้นไปหยิบปั๊บอยู่เนาะ
เพื่อเพื่อคนทางบ้านเขาจะได้โชคจากคุณแม่ด้วยครับ
หยิบปั๊บอยู่น่ะ จ้า
อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นเนาะ
อ่าจุดที่นี่เดี๋ยวรอลุ้นนะครับโอ้
เดี๋ยวแม่เพิ่งจะรำเนาะแล้วก็
มี มีของหวานมานำบ่ครับ อันนี้ข้าวหมากโอ้ของแท้เลยเนี่ย
ข้าวหมากจ้าข้าวหมากอีสาน
ผู้เฒ่ามัก
ข้าวหมากนายนิยม
ข้าวหมาก ครับ เอาข้าวหมากแล้วก็พานนะครับทำเองสองอันสวยๆ
ไปเอานะลูกข้าวหมากก็ทำ เอาเอาถูกมาไหว
อ่ะขอพรปู่ก่อนครับ ขอพรปู่แล้วเรารอลุ้นธูปแล้วก็มาดูรำถวายปู่ด้วยนะครับ
จักสิแบบใดแล้วจ้ะเพราะว่าบ่ได้ร่ำโดนแล้ว
ครับ ครับผม
ครับตัวเลขของงวดก่อน
นี่ครับผู้โชคดีได้บูชาธูปไปจุดที่บ้านนะครับ งวดที่แล้วหกสองหกตรงๆเลยนะครับ วันนี้มาแล้วนะครับ จะมาจุดธูปที่ปู่องค์ดำคราวนี้จะจุดที่นี่นะครับคราวที่แล้วนำไปจุดที่บ้านบูชาจากที่นี่แหละนะครับ แต่เอาไปจุดที่บ้าน แต่งวดนี้จะมาจุดที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้นำพานมาถวายปู่แล้วก็มีข้าวหมากด้วยกำลังขอพรอยู่เรามาลุ้นธูปกันต่อนะครับ ว่างวดนี้จะเข้าเต็มๆไหมครับ เหมือนงวดที่แล้วหกสองหกนะครับ ท่านผู้ชม ติดตามนะครับ
อืม
ลงแล้วนะครับ ปู่ลงนะครับ ท่านผู้ชม อยู่ดีๆกำลังขอพรอยู่ครับ
ตามสัจจะวาจา ลูกก็ได้มาหาปู่อีกแล้ว
อืม
ถ้าปู่อยากให้ลูก เฮ็ดหยังปู่ให้บอกลูกเด้อเจ้าค่ะ ถ้าอยากให้สำเร็จเสร็จสิ้นลูกก็สิมาเฮ็ดให้ตามที่ปู่บอก
ปู่บอกยังครับ ปู่บอกยังอยู่บ่
ให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วโชคสิได้มา
อืม อ๋อครับ ให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆ ให้ตามสัจจะวาจา ครับ
แม่ขอเทปเนี่ย แม่ขอเปิดเพลงปู่องค์ดำเพิ่นน่ะ
ครับ
คุณเดียคือเห็นมันเอามาไว้นี่
นี่ครับ คุณแม่ท่านจุดธูปนะครับผู้โชคดีงวดที่แล้วจุดธูปได้
ไว้มาด้วยหน่อย
หกสองหกเต็มๆนะครับแต่บูชาไปจุดที่บ้านวันนี้จุดที่นี่ครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลุนธูปจากผู้โชคดี คราวที่แล้วจุดได้หกสองหกนะครับ
อันแรกอะไรวะไม่ได้ลบออก นี่เด้ยังไม่ได้ลบออกเลยอ่านอยู่นี่
โอ้นี่นี่นี่ท่านผู้ชมนี่คือเลขที่จุดงวดที่แล้วนะครับไปจุดที่บ้านนะครับต้นมะม่วงบอกครับนี่
แมน จ้าต้นบักม่วง้
โอ
เดี๋ยวไปต้นบักม่วงนะ
ไปเอาเอาพาเจ็ดสีผูกเด้อครับต้นนี้นะ โอ้ท่านผู้ชมนี่
ก็หันกระต้อยกินอยู่
หกสองหกเออครับ งวดที่แล้วจุดได้เลขหกสองหกเลย รองวดนี้นะครับ
เพลงนี้ใช่ไหม
ลำถวายปู่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวแม่ก็จะรำถวายปู่
ตอนนี้ธูปจุดแล้วนะครับโน่นอยู่ที่พานเลยเดี๋ยวเราไปดูธูปนะครับ นี่นะครับ นะ ธูปนะครับอยู่ที่พานนะครับ นี่ครับ ลำถวายปู่ด้วยนะครับ จุดธูป งวดที่แล้วตรงมากเลยนะครับท่านผู้ชม ได้หกสองหกเต็มๆเลย งวดนี้เรามาลุ้นนะครับ ธูปได้จุดที่หน้าปู่องค์ดำเลยนะครับ รำถวายปู่องค์ดำจากผู้โชคดีจุดธูปงวดที่แล้วได้หกสองหกตรงๆงวดนี้ก็จุดไว้แล้วนะครับนี่ครับ
งวดที่แล้วแม่ หกสองหกนะครับตรงๆเลย
รอลุ้นนะครับท่านผู้ชม
รอลุ้นงวดนี้นะทุกคนจุดแล้ว
อ้วนบ่ไหว อ้วนที่ขับรถบ่ไหว
โอเค รำเสร็จแล้วนะทุกคน
รำถวายปู่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาลุ้น
แล้วก็ธูปก็ตัวแรกก็เริ่มโผล่มาแล้วนะ
ธูปนะครับตัวแรกโผล่มาแล้วน่าจะเก้านะครับท่านผู้ชม น่าจะเลขเก้านะครับ
เลขอ่าเลขมื้อนี้มา สามศูนย์ศูนย์เก้า
อะ
โอ้
เลขรถแม่
โอ้เลขเลขรถนี่สามศูนย์ศูนย์เก้า
สามศูนย์ศูนย์เก้าป้ายทะเบียนรถ อื
อ่าเป็น
มันออกรู้จะบ่กล้าซื้อ
ม
โอ
ครับ
้
เพราะงานกระตรงกันกับออนอก
อืมครับ
สามศูนย์ศูนย์เก้า
กับไอ้ ได้มาแต่ไอ้
สามศูนย์ศูนย์เก้าทะเบียนรถนะครับ
ย้วยไปอัน หาปู่องค์ดำอยู่อุบล
ครับ
อืม
ไปจุดธูปได้ศูนย์ศูนย์หากับตรงกับออนอต
อื
อืม
ม
เจ็ดแปดเอาบ่ได้ เพราะว่ากระตรงกันอีก
ครับ
อยู่ว่างปูอ่ะอยู่อัน ผู้เขียวอยู่ผู้เพียง
นะเรามาลุ้นนะครับตัวแรกเก้านะครับมาแล้วท่านผู้ชม
เพิ่นฝันว่า มีนกกาขาวมาบอกว่าเจ็ดตัวเดียว ในความฝัน
เก้ามาแล้วนะครับลุ้นตัวที่สองที่สามต่อนะครับ
ปูกลับมาก่อนกลับมาก่อนเจ็ดแปดเอาบ่ได้
อืม
คิด
ขณะที่รอธูปของคนดวงเฮงที่จุดคราวที่แล้วได้ หกสองหกตรงๆนะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาไหว้มาขอพรมาแก้บนเยอะมากนะครับที่ปู่องค์ดำ
ก็มาไหว้เรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเรารอ มารอธูปกันนะครับทีนี้เนาะ
ครับ เรามารอธูปนะครับ
ตอนนี้ออกมาแล้วหนึ่งตัวโผล่มาแล้ว
อันนี้คือธูปงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของคนดวงเฮงนะครับ ที่จุด งวดที่แล้ว ได้หกสองหกตรงๆเลยนะครับลุ้นกันต่อนะครับ ตัวที่สองมาแล้วนะครับตัวแรกเป็นเลขเก้าตัวที่สองก็เป็นเลขเจ็ดนะครับ ลุ้นกันต่อนะครับรอตัวที่สามครับ อ่าธูปคว่ำหน้าลงแล้ว
แล้วจะมองยังไงล่ะทีนี้
เราจะมองยังไงรอให้มันไหม้หมดนั่นเหรอ เราค่อยหงายขึ้น
ต้องยกขึ้นก่อนหรือเปล่าครับ
มันจะหักไหม
ยกยกขึ้นก่อน
อายกขึ้นก้อนบ่ครับอ่ะ
เอาเอาเอาดอกไม้ขางอันออกเอาเอามือจับยกขึ้นก่อนน่ะ
อ่ะ
โอ้โหโชคดีกลับมาได้นะ
ผม เขี่ยเงยหน้าขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะรอลุ้นต่อนะครับเมื่อสักครู่มันคว่ำหน้า <laughs> อืม
คล้ายๆเจ็ดนะครับตัวที่สองทุกคน
ไม่คล้ายละเจ็ดเลย <laughs> เจ็ดเลยครับตัวที่สอง
เอาลืมถ่าย นี่กลับมาแล้วครับทุกคน ถ้าเก้าเจ็ดหนึ่งนี่คือไม่ต้องแปลเลย
เก้าเจ็ด ครับลุ้นตัวสุดท้ายนะครับยังไม่มา
ธูปแตกหมดเลยนะครับทุกคนแตกกลางด้วยนะ
ธูปแตกนะครับ แตกอันนี้แตก แตกแบบ ไม่เหมือนตัวอื่นเนาะตัวอื่นจะผ่ากลางอันนี้แบบแตกแตกหมดเหมือนมันเป็นผงอะครับ
แตกหมดเลย ครับ
เหมือนจะผุลงอย่างเงี้ยครับ
พร้อมจะสลายเลยเนี่ย
ใช่ เก้าเจ็ดนะครับ
เพราะว่าผมไม่
เจ็ดนี้ก็เป็นหนึ่งก็ได้นะครับท่านผู้ชม
ผมต้องถ่ายยาวเลยกลัวว่าเดี๋ยวมันหักก่อนนะไม่ได้เห็นนะครับ
ลุ้นตัวที่สามยังไม่เห็นครับ ยังลุ้นอยู่นะครับ อ่ะ
นั่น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 
ตอนนี้ต้องเผาช่วยนะครับท่านผู้ชม เอา
เอ้า
หลุดมานะครับ
ตัวที่ตัวที่สองหายไปแล้ว
ตัวที่สองหายไปแล้วดูตัวล่างนะครับ
เรารู้แล้วเด็กอยากดูตัวล่างอะตอนนี้ หนึ่งสองเรารู้แล้ว
นี่ครับ ผมต้องเผาช่วยเพราะว่ามันไม่ไหม้ แต่ว่าตัวที่สองผุไปแล้ว มันเข้าไปลึกปักไปตรงใบตอง
เห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับทุกคน ใครเห็นคอมเมนต์บอกต่อๆกันด้วยนะครับ
ยังมองไม่เห็นเลยตัวที่สามครับ
เผื่อว่า เอฟ ซี ในกล้องเห็น ผมเพิ่มแสงให้ อ่ะใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้วนะครับท่านผู้ชม
มีไหมตัวเลขตรงนั้น
ใบตองกรอบหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม
ตัวแรกเก้าตัวที่สองเจ็ดตัวสุดท้ายเป็นอะไร
ตัวสุดท้ายเป็นเลขอะไรนะครับ
สี่ ตัวสุดท้ายสี่ครับ
ใช่เหรอ
ครับผมสี่ ใครเห็นสี่เหมือนผมบ้างครับคอมเมนต์มารัวๆครับ สี่
รอลุ้นนะครับท่านผู้ชมเป็นเลขอะไร
มันขึ้นจึ๊กจึ๊กจึ๊กมานี่
เออใช่สี่สี่
อ่ะเก้าเจ็ดสี่ครับ
ครับ เป็นเลขสี่นะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ตัวสุดท้ายเป็นเลขสี่นะครับ
สี่ครับผมอ่า
เก้าเจ็ดสี่นะครับท่านผู้ชม
เก้าเจ็ดสี่เด้อใครชอบสามารถตามได้นะครับ
โอ้กว่าจะได้เห็นตัวสุดท้ายนะครับลุ้นระทึกมาก นี่ครับเป็นธูปของคนดวงเฮงนะครับ
ก็เป็นธูปของคุณแม่
ที่จุดงวดที่แล้ว
เองเนาะงวดที่แล้วนี่จุดได้
อ้าวผุ ผุอีกแล้วแตกอีกแล้ว
แตกเลยแตกออกเลยทีนี้
เออหล่นออกเลยคันนี้นะเก้าหล่นออกเลยครับ
ตอนนี้หล่นและธูปแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมปู่ให้แค่นั้น
งวดที่แล้วนะครับ จุดได้หกสองหกตรงๆเลยนะครับ
ใครดูทันก็ดูใครไม่ดูทันก็ธูปล้มไปแล้วนะ
งวดนี้
ลองดูครับใคร
จุดได้
ตามเนาะ
เก้าเจ็ดสี่ครับ
มีอาการร้องไห้นะครับผมก็
นี่จากคนดวงเฮงจากขอนแก่น
คล้ายๆปู่ได้นะ
ได้บูชาธูปงวดที่แล้วไปจุดที่บ้านนะครับ
นะครับ
ก็ได้หกสองหกเต็มเต็ม
แต่ถ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มางวดนี้
โชคลาภนะครับ
มาจุดที่ปู่องค์ดำเลยนะครับได้เก้าเจ็ดสี่ครับ นี่ครับขอให้โชคดีนะครับนี่ แตกออกเป็นเสี่ยงๆเลยครับมาดู <laughs> ไม่มีตัวเลขแล้วครับตอนนี้ <laughs> นี่ครับ คนที่โชคดีครับ ขอให้โชคดีนะครับงวดนี้ตรงๆเหมือนเดิมนะครับ เหมือนงวดที่แล้วเลยครับ ขอบคุณครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ